นอกจากเกลือใช้ประโยชน์ในการถนอมอาหารแล้ว เกลือมันมีประโยชน์อย่างอื่นอะไรอีก
ใช้ทำไอศครีมค่ะ
แล้วเกลือทำให้น้ำกลายเป็นไอศครีมได้ยังไงคะทำให้น้ำแข็งเย็นขึ้นเหรอคะ
เกลือเนี่ยมันทำให้น้ำแข็งที่เราเอาไปใส่รอบๆถังที่จะทำไอศครีมเนี่ย มันมีจุดเยือกแข็งต่ำลง ก็หมายความว่าไอ้ตัวน้ำแข็งที่ผสมเกลือเนี่ยมันจะเย็นจัด มันก็จะดึงความร้อนออกจาก ไอ้ตัวไอศครีมที่มันอยู่ในถัง ดึงออกมาไอศครีมที่อยู่ในถังมันก็เย็นเร็ว มันก็กลายเป็นไอศครีมที่เราชอบกินยังไงล่ะ
งั้นที่เราเคยเห็นในประเทศที่มีหิมะตกหนักๆ แล้วเขาใช้เกลือโรยลงบนหิมะบนท้องถนน ก็เพื่อให้หิมะละลายนี่เอง
ทางนู้นมีรถไอศครีมอยู่ด้วยกิ๊กว่าเราไปดูกันเถอะค่ะว่าเกลือทำให้น้ำกลายเป็นไอศครีมได้ยังไง
นอกจากดูแล้วต้องชิมด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ
อ๋อนี่ออกอุบายลูกไม้เลยนะ เอ้าไปก็ไป ลุงเลี้ยงเองก็แล้วกันนะ ต้องกระโดดข้ามอันนี้ให้พ้นก่อน ลุงถึงจะให้กินนะ ไหวไหม?